สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keanchanda Family และนี่คือซีรีส์ของ Ark Evolution Primal Fear เริ่มซีรีส์มานะครับ ก็อันนี้เป็นแผนที่ The Island นะครับ แผนที่เริ่มต้นเลยของ Ark Evolution นะครับ เราอยู่กับคุณสนุกนะครับ เริ่มมานี่เดี๋ยวขอฟาร์มของกันครับ เก็บหินเก็บไม้ก่อน ไม่เคยเล่นนะครับ Primal Fear นะ ผมเพิ่งจะลองเล่นครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวขอฟาร์มก่อนช่วงแรกครับ ไม่แน่ใจว่าจะยากง่ายขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามชมไปพร้อมกันเลยครับ โอ้ยสาวน่ากลัวมาแล้วครับ สาวน่ากลัวอย่างนี้สงสัยจะน่าจะอยู่ลำบากครับแถวนี้ ดิโลครับดิโล ตอนนี้ยังไม่มีกล้องนะ ยังไม่มี spy card นะครับ ไม่รู้ว่าดิโลเวลไหนก็ไม่รู้ครับ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เก็บเก็บของมาก่อนครับ เก็บของมาก่อนครับ หินหินหิน เอ่อ mod นี้เห็นเขาบอกต้องใช้ทรัพยากรเยอะพอสมควรเลยนะครับ เก็บไล่เก็บก่อน มาอ้าวอ้าวอะไรอ่ะอ้าวอ้าวอัลฟาดิโลครับ ตายแล้ว ไม่ถึงนาที เอาใหม่ครับ เริ่มใหม่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเสียงแมลงครับแมลงเอ้ยแมลงครับแมลงไปไปไปวิ่งโอ้เรียบร้อย ตายเพราะโดโด้ครับ โอ้โอ้อ้าวยังไม่ทันได้พากเลยครับ Apex Raptor ครับ อะไรวะเนี่ยเอาแยกสาวสาวตื่นเต้นเออเออไพมอเทคไทเซราทอปครับเอออ้าวกามิกาเซ่โดโดครับ โอ้ย ตายเป็นร้อย เอามา ตั้งตัวยังตั้งตัวไม่ได้เลยครับเมื่อกี้ตายแล้วตายอีกเนี่ยนะครับ โอเคโอเคเดี๋ยวโอ้ยตั้งสติแป๊บนึงครับ เดี๋ยวจับนกก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไร เยี่ยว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 ใจเย็นใจเย็น ให้ผมได้ใช้ชีวิตก่อนใจเย็นเออแต่โอ้เกาะเกาะแตกแล้วตะตะตาย โอ้ เอลเดอร์ครับ เยี่ยว โอ้โห บรรยากาศนี้ใส่จะรอดยากว่ะครับ ฝนก็ตกครับ เอาเนี่ยนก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  พิทาราดอนครับ อุ้ย อันนี้น่าจะเป็นเฟเบอร์นะ สงสัยจะจับไม่ได้ อืม ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวหาตัวใหม่หาตัวใหม่ ต้องจับนกให้ได้ก่อนครับ เพราะเราต้องใช้ตัวคิตตันด้วยนะ ไอ้ไหลไอ้นี่ก็มาวุ่นวาย เราต้องใช้คิตตันด้วย จับนกให้ได้ก่อน มาเรียบร้อยเรียบร้อย ต่อยต่อยต่อย เรียบร้อยหลบ แต่ดนตรีอย่างนี้ไม่ค่อยน่าไว้ใจเลยครับ ดนตรีน่ากลัวจัด เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไร เสียงอะไรครับ อะไรครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรแวบๆครับ ไปก่อนครับ โอ้ย raptor ครับ raptor ครับ ไปไปไปโอ้ย กูจะวิ่งอย่างนี้ทั้ง อี พี เลยหรือไง หลบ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 ไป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 ครับ ไปครับ ไปไปโกยโกยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโกยโกยโกยครับ โกย ดีนะครับ เรา up status นี่เรา up เลือก up speed มาก่อนนะครับ ไม่งั้นเน่าแน่นอน ไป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  ไปไปไปไหน โอเค โอเคครับ มันหายไปแล้วครับ มันหายไปแล้ว เออเออแล้วนั่นอะไรครับเนี่ย โอ้ย นกแก้วธาตุ ธาตุสายฟ้าอีกครับ โอ้ย อะไรอย่างนี้ มีแต่ตัวโหดๆ นี่เพิ่ง อี พี แรกเล่นมายังไม่กี่วันเลย จะตายอีกแล้ว โอเค อ่าดนตรีหายครับ สบายใจได้ครับอย่างนี้ ค่อยชิลได้หน่อย โอเค เดี๋ยวไปดูนกกันครับ น่าจะได้แล้วนก โอเค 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 อ่ะ หาจับไปเรื่อยครับ อ่ะ มาอีกแล้ว ดนตรีน่ากลัวมาอีกแล้วครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เราคราฟที่ขี่มาแล้วนี่ อ๋อ โอเค ได้แล้ว อ่า ไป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  ฉลุย ฉลุยครับ ฉลุย ขึ้นฟ้านี่ปลอดภัยสุดผมว่า ไป อ้าว ไอ้นี่ตามไม่เลิก ไพมอแรปเตอร์ครับ โอ้ ตาย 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 กูตาย ตายจะเป็นร้อยแล้ว พามาไม่ถึงห้านาที โอ้ย ให้ตั้งตัวก่อนเถอะชีวิต โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรครับน่ะ อะไรครับน่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห mod นี้มันจะโหดเกิน จะตึงเกิน ไปไปครับ อย่าไปยุ่งกับมันครับ เลี่ยงได้เลี่ยงไปครับ ช่วงต้นเกมครับ ไม่ไหว ไม่ไหว แอบเกลียดดนตรีแบบนี้จริงๆเลย มีแววกูจะตายแล้วในดนตรีแบบนี้ ตัวอะไรวะนะ โอ้โห มีไฟที่หางด้วยครับ โอ้ เทอริซิโนซอร์ครับ โอ้โห มีแต่สัตว์โหดๆว่ะ กูจะรอดชีวิต จะตั้งตัวได้ไหมเนี่ย โอ้ย นี่มาตามหา เรามาตามหาตัวคิตตันนะครับ ยังไม่ได้เลย นกก็มาตายที่ยังจับใหม่ไม่ได้เลย ไป ไปก่อน ไปก่อน อุ้ยมาแกครับดนตรี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้ให้ให้โอกาสผมได้ตั้งตัวเถอะครับพี่ ให้โอกาสผมหน่อย อะไรวะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอะมองไม่เห็นมาโอ้ยดิโลเหรอดิโลเหรอนี่ดิโลดิโล ดิโล ตอนนี้พี่ตึงแล้วน้องเอาเอาเจอแมลงอีกโอ้ยไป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 โอ้ยเอาอะไรวะ โอ้นี่ตัวอัลฟาแน่เลย เอามามาแล้ว raptor raptor โอ้ยโอ้ยไอ้นี่ตัวเดิมปะเนี่ย ตัวที่ฆ่ากูตายเมื่อกี้ปะเนี่ยโอ้ยกูจะวิ่งอย่างนี้ทั้ง อี พี เลยหรือไง ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วโอ้ยตายแล้วเพื่อนเพื่อนๆครับดูครับโอ้โหไม่ต้องทำอะไรแล้วครับอย่างนี้ วิ่งอย่างเดียว โอ้ตาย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  รอดไหมเนี่ยรอดไหมเนี่ย น่าจะน่าจะพ้นแล้วครับ ดีนะครับเรา up speed มาไวเนาะ โอ้ได้ใช้อ่ะวิ่งแม่งทั้ง อี พี อ่ะ โอ้จะบ้าตาย รอดรอดรอดเอ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 งงงงเอ้ยอะไรตัวตัวอะไรเนี่ย โอ้ย ปุ๊บฟูนเนมเลตครับ เปิด อี พี มานี่อ่านชื่อ สัตว์ใน mod อย่างเดียวเลยอ่านชื่อไม่ใช่อะไรนะครับตายนี่แหละโอ้โหอ่านชื่อมันไม่รู้กี่ตัวแล้วยังไม่ซ้ำกันเลยเนี่ย ในที่สุดครับเราก็ได้นกเป็นของเราแล้วก็เราก็มาตามหาคิตตันได้สำเร็จแล้ว โอ้ยจะบ้าตายกว่าจะกว่าจะตั้งตัวได้ครับ โอเคโอเคเก็บไปคิตตันครับเดี๋ยวทำ spy card ครับ แล้วก็ไปทำโต๊ะ smithy อะไรพวกนี้ครับ ของจำเป็นครับ ทำเครื่อง warp ด้วยเครื่อง teleport ด้วยนะครับ โอ้ย ตายเป็นร้อย ไปครับไป อ่าครับ มีแต่ตัวโอ้ยนั่นอะไรนั่นนั่นเหมือนไททันครับไททันมาเอา โอ้ยไททันไททัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว mod นี้มันมีแต่สัตว์น่ากลัวน่ากลัวนะครับ ดูครับขนาดคอยาวยังเป็นศัตรูกับเราเลย อะไรวะเนี่ยอุ๊ยอ้าว อ้าวนกตาย เฮ้ย อะไรอะโดนพวก Chaos เหรอ เอาตายผมตายด้วยเลยอะไรอะไรครับเนี่ยตายไม่รู้ตัว โอ้ย ไปตั้งสติใหม่ครับตอนนี้ผมไปทำเกาะ ระดับอัลฟามาได้แล้วด้วย นะครับแล้วก็ เราเริ่มตั้งตัวตั้งสติได้แล้วครับตอนนี้มาตามหา โดโดธาตุพิษก่อนครับเพื่อจะเอาไข่ ไปทำ kibble ในระดับอัลฟาครับมา คลิป kribble ระดับเอ่อ toxic นี้เราทำได้แล้วนะ มา toxic โดโดครับ เก็บ เก็บให้หมดโหกว่าจะตั้งตัวได้ครับ โอ้ย สุดๆเลยครับ ขอบอก ไปเก็บเก็บ ก็ใครชื่นชอบคลิปอย่างนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Keanchanda Family ให้ด้วยนะครับอุ้ยอะไรอีกแล้วอะไรอีกแล้ว โอ้ยอย่างกับอยู่ในสมรภูมิครับโอ้โห demonic แน่นอนครับ ใช่ไหม ไอ้ลิง demonic แน่นอนครับดูครับความโหดของ Primal Fear ครับดูดู นั่นครับ demonic ครับ มีลูกโฟกัสครับโอ้ย ตายตายตาย นี่ครับ หลังจากเราไปเก็บโดโดมาได้ครับเราก็มาเก็บเจ้า เหยี่ยวครับ น่าจะดีกว่าตัวพิธานรอนนะครับเพราะมันน่าจะบินไวกว่านะ เก็บเข้าบ้านเก็บเข้าบ้านครับ ค่อยๆสร้างเนื้อสร้างตัวไปครับมามา Elder ครับ Elder ไป นี่อ้าวอ้าวบินอ้าวบินไม่ขึ้นหนัก หนักไปครับหนักไปอุ้ยอ้าวไอ้โอ้ยไอ้ raptor นี่มาอีกแล้วไอ้เวน กูตายแก โอ้ยไม่ให้โอกาสคนเล่นเกมเลยนะ แต่ในที่สุดครับจนแล้วจนรอดเราก็ได้เหยี่ยวมาสองตัวครับรวมไปถึงด้านหลังที่เห็นนั้นคือ โดโดด้วยครับ toxic โดโดครับไข่โคตรดีอ่ะบอกเลย แล้วก็หลังจากนั้นครับผมก็ต้องไปฟาร์มเจ้าตัวไทเซราทอปมาเพื่อมาฟาร์มเมล็ดครับ เมล็ดพืชผักทั้งหลายเพราะว่าเราต้องทำฟาร์มผักด้วยนะครับใน Primal Fear นี้นะครับเพราะว่ามันต้องใช้ผลไม้ผักผลไม้ค่อนข้างเยอะนะครับนี่ฟาร์มเมื่อกี้นี่ครับโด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 มา โอเค ก็เพื่อความสะดวกครับ เราไปครับเครื่องเก็บขี้เพื่อทำปุ๋ยกับเครื่องเก็บไข่มาด้วย เนี่ยเดี๋ยวเก็บขี้ไอ้พวกนี้แหละทำปุ๋ยแล้วก็ ไปใส่ให้พืชผักผลไม้ของเราครับโน่นด้านหลังครับ greenhouse ครับเป็น greenhouse ครับทำเป็นกระจกทั้งหมดนะ อันนี้เอาอะไรดีอันนี้เอาไข่ก่อนแล้วกันมั้งเก็บไข่เพราะว่าไข่โอ้โหเป็นไข่อย่างเยอะอะผมเล่นมาพักนึงโห toxic นี้ไข่เยอะจัด หรือจะทำขี้ก่อน อ่าโอเคทำขี้ก่อนครับ อ่ะเราจะได้มีปุ๋ย นี่ดูครับเหยี่ยวเราบินว่องไวว่องไวเป็นไงทันใจครับอุ้ยอุ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาเสียงโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 อะไรอะไรครับ อะไรอีกแล้วมีเรื่องให้เซอร์ไพรส์ตลอดครับ โอ้โห mod นี้ครับ โอ้ยโอ้ยอะไรวะน้า โอ้โหไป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 ให้เร็วเลย ไปเลย ไป ไป กลับบ้านก่อนครับ ไม่ไหวครับเจออย่างนี้ โอ้โห โอเค นี่ครับ มีเครื่องเก็บไข่ เครื่องเก็บขี้เรียบร้อย นี่ แล้วเราก็จ้างคนงานไปเรียบร้อยครับ นี่ครับ นี่ คนนี้สำหรับใส่ปุ๋ย โอเค มา เอาปุ๋ยที่ได้มาจากเครื่องเก็บขี้เมื่อกี้ครับ ก็ใส่ฟางเข้าไปในเครื่องเก็บขี้นะ มันก็จะทำปุ๋ยให้เราเลย สะดวกมากครับ ส่วนคนนี้ครับ คอยเก็บผักผลไม้ให้เราครับ นี่ครับ มะนาวกับแครอทได้มาแล้ว ว้า ในที่สุดเราก็ครับ ไอ้ kibble ที่เป็นระดับอัลฟาได้แล้วครับ นี่ไปเก็บโดโด้ก่อนเลยครับ เอาไข่ก่อน เก็บพวกโดโด้ให้มันมาไข่ก่อนครับ เดี๋ยวตัวโหดๆเราค่อยไปตามเก็บ น่าจะเป็น อี พี หน้าครับ เดี๋ยว อี พี นี้เราไปเอาแค่เฉพาะตัวโดโด้มาก่อน นี่ kribble มาแล้วครับ alpha kribble เรียบร้อย ได้มาแล้วครับ อ่า นี่คือสมาชิกของเราครับ เรามีอัลฟาพิธานาดอนด้วย แล้วก็อัลฟาโดโดสองตัวครับ ก็สำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนครับ หากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Keanchanda Family ไว้ด้วยครับ ก็ฝากติดตามซีรีส์ใหม่ครับ Primal Fear ครับ สำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนแล้วครับ พบกัน อี พี ถัดไปครับผม สวัสดีทุกคนครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว